نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ครับ สิ่งที่จะเป็นแนวทาง นำเราไปสู่ความรัก ที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีหลายแนวทาง วันนี้จะได้นำเสนอกับพี่น้องสัก 4-5 ประการ ที่ จะนำชีวิตของเราเนี่ยเข้าไปสู่ความรักที่เรามีต่อท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องศึกษาหาความรู้โดยเฉพาะคนที่ก่อนที่จะไปอุมเราะห์เนี่ยผม นำเสนอเลยนะว่าควรที่จะศึกษาว่าแนวทางอันใดบ้างที่เรา ได้ปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่ความรัก อย่างมากที่เรามีต่อท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายเนี่ย ได้เกิดความรู้สึกในความรักที่มีต่อท่านนบีนี่มากเหลือเกิน แล้วคนที่มีความรักต่อท่านนบีแน่นอนอย่างยิ่ง ผลพวงที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเขากับการปฏิบัติของเขากับความรู้สึกของเขาเนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นสิ่งที่ จะนำไปสู่การได้รับความโปรดปรานได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอฮาบะห์บางคนเนี่ยถึงขั้น ตามรายงานของท่านหญิงไอชาเนี่ยถึงขั้นแบบนี้ มาหาท่านรอซูลแล้วก็บอกกับท่านรอซูลว่าฉันเนี่ยรักท่าน มากยิ่งกว่าครอบครัวของฉันลูกของฉันภรรยาของฉันทรัพย์สินของฉันฉันรักท่านมากกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด จนกระทั่งเนี่ยฉันเข้ามาสู่ความรู้สึกนี้แล้วนะท่านรอซูล เข้ามาสู่ความรู้สึกที่ว่า เข้ามาสู่ความรู้สึกที่ว่า เวลาฉันอยู่กับบ้านเนี่ยฉันนึกถึงท่าน ฉันไม่สามารถอดทนนั่งอยู่ในบ้านของฉันไม่สามารถที่จะซอบัตนั่งนอนอยู่ในบ้านของฉันนอกจากฉันจะออกจากบ้าน มาที่มัสยิด จะได้มาเห็นใบหน้าของท่าน ฉันรักท่านมากเหลือเกิน แล้วฉันก็เกิดความกังวลว่า ในวันกิยามะห์เนี่ย ท่านเนี่ย คือศาสนทูตของอัลลอฮ์ เวลาท่านได้เข้าสวรรค์แน่นอนอัลลอฮ์จะกำหนดให้แก่ท่านเนี่ยได้อยู่ในสวรรค์ชั้นที่สูงสุดชั้นที่ดีที่สุดอัลฟิรดาอุส เป็นสวรรค์ชั้นที่ดีที่สุดสูงที่สุดอยู่ตรงกลางของสวรรค์ แล้วเวลาฉันนึกถึงท่านในสวนสวรรค์ ฉันจะไปเจอหน้าท่านได้อย่างไรคนอย่างฉันอย่างดีก็ถ้าได้เข้าสวรรค์เนี่ยนะก็คงจะอยู่ในชั้นต่ำๆนี่คือความรู้สึกของบรรดาซอฮาบะห์ ถ้าฉันได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ได้อยู่ในสวรรค์เนี่ยฉันก็อยู่ชั้นต่ำๆนี่แหละ และถ้าฉันนึกถึงท่านแหละ ฉันจะไปเห็นหน้าท่านได้ที่ไหนดุนยาเนี่ยเวลาฉันนึกถึงท่านฉันมาที่มัสยิดของท่านเดี๋ยวเวลาละหมาดมาถึงฉันก็ได้เห็นหน้าท่านแล้ว โอ้โหความรู้สึกของ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมีความรู้สึกรักในตัวของท่านอย่างนี้ รักในตัวของท่านนบีแบบนี้เลยนะพี่น้อง รักอย่างมาก แล้วก็ความรักที่เรามีต่อท่านนบีเนี่ย เป็นเงื่อนไขหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าจะทำให้อีหม่านของเราเนี่ยสมบูรณ์ ตามรายงานหะดีษ ที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่า วัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิ มินวาลิดิฮิ วะวะลาดิฮิ วันนาซิอัจมาอิน ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ ฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ผู้ซึ่งชีวิตของฉันเนี่ยอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ชีวิตของฉันอยู่ในกรรมสิทธิ์ของพระองค์ คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะยังไม่ศรัทธา ที่แท้จริง จะยังไม่มีอีหม่านที่แท้จริงจะยังไม่มีอีหม่านที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง จนกว่า ฟังให้ดีนะพี่น้อง เงื่อนไขตรงนี้สำคัญมากจนกว่าท่านนบีบอกว่าฉันเนี่ยจะเป็นที่รักแก่เขา เป็นที่รักของเขาเป็นคนที่เขารักมากยิ่งกว่าลูกของเขามากยิ่งกว่าพ่อแม่ของเขามากยิ่งกว่าครอบครัวของเขามากยิ่งกว่าผู้คนในโลกนี้ทั้งหมดฉันนี่จะเป็นที่รัก มากที่สุดสำหรับเขา ประเด็นก็คือว่าเราเนี่ยไม่ได้เคยได้ยินเสียงของท่านรอซูลเลย ไม่เคยเห็นหน้าท่านรอซูลเลยไม่เคยนั่งร่วมกับท่านรอซูลไม่ได้เคยนั่งร่วมกินข้าวไม่ได้เคยร่วมละหมาดกับท่านรอซูลเลยเราจะรักท่านรอซูลอย่างไรนี่คือประเด็นสำคัญ เพราะคนต่างศาสนาเนี่ยเวลาเขาเข้ามาศึกษาอิสลามเนี่ยเป็นไปได้เดี๋ยวเขาตั้งข้อสงสัยแล้วเป็นไปได้ว่า เป็นไปได้หรือที่คนกลุ่มหนึ่งในโลกนี้เนี่ยซึ่งมีจำนวนมาก 1,500 ล้านคนเนี่ยจะเป็นบุคคลที่รักบุคคลที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนไม่เคยได้ยินเสียงมาก่อนไม่เคยได้อยู่ร่วมกันมาก่อนเนี่ยเขาจะรักมากถึงขนาดนั้นเลยเชียวหรือ เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่รู้จะบอกเขาไม่เข้าใจสถานภาพแห่งความรักมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรกับบุคคลที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นเขาเลยไม่เคยได้ยินเสียงไม่เคยเห็นหน้า ไม่รู้ด้วยหน้าตาเป็นยังไง แต่เราจะรักคนคนหนึ่งได้ถึงเพียงนั้นเลยเชียวหรือ รักมากยิ่งกว่าลูกรักมากยิ่งกว่าภรรยา นี่แหละเป็นประเด็นสำคัญว่าเราจะหล่อหลอมหรือฝึกปฏิบัติหรือมีขั้นตอนอะไร มีข้อปฏิบัติอย่างไรจะต้องเรียนรู้อย่างไรจึงทำให้หัวใจของเราเนี่ยรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะความรักในตัวของท่านนบีนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่การมีอีมานต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มัน นำตัวเราไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์นำตัวเราไปสู่การมีอีมานต่ออัลลอฮ์อย่างมั่นคงรักท่านนบี มีข้อสรุปบางประการที่จะพอจะเป็นแนวทางในการที่เราจะได้ปฏิบัติตามสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วนำเราไปสู่ความรักที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องเอาปากกามาจด ข้อที่หนึ่ง ให้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่างนี้ ขอต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮุมมารซุกนีฮุบบะกะ วะฮุบบะนบียิกะมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮุมมารซุกนีฮุบบะกะวะฮุบบะนบียิกะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดให้ริสกีต่อฉัน ริสกีเนี่ยคือสิ่งดีที่อัลลอฮ์จะประทานให้ ไม่ใช่วัตถุไม่ใช่สตังค์อย่างเดียว โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานให้แก่ฉันด้วยเถิด ให้หัวใจของฉันเนี่ยรักท่านให้หัวใจของฉันเนี่ยรักต่อนบีของท่าน ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขออัลลอฮ์ได้โปรดประทานพรอันประเสริฐให้แก่ท่านนบีด้วย ขอดุอาแบบนี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะเมตตาทำให้หัวใจของท่านเนี่ยมีความรักต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะเราจะยังไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงจนกว่าเราจะมีความรักต่อท่านรอซูล มากกว่าลูกมากกว่าหลานมากกว่าคุณพ่อคุณแม่มากกว่าภรรยามากกว่าทรัพย์สินมากกว่ามนุษย์ทั้งโลกเรารักนบีมากกว่า ก็เป็นหนทางหนึ่งที่ ในดุอาที่บรรดาอิหม่ามทั้งหลายที่มัสยิดนบีที่มัสยิดมักกะห์ ที่มัสยิดอัลฮารอมเนี่ยบางทีในเดือนรอมฎอนก็ขอดุอาอัลลอฮุมมารซุกนีฮุบบะกะวะฮุบบะนบียิกะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มีต่อนะ วะฮุบบะมัย ยุกริบุนาอิลาฮุบบิกอะไรทำนองเนี้ยนะครับขอแต่เอาขอสั้นๆพออัลลอฮุมมารซุกนีฮุบบะกะวะฮุบบะนบียิกะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอ้อัลลอฮ์ได้โปรด ให้แก่ฉัน ให้หัวใจของฉันเนี่ยรักท่านให้หัวใจของฉันเนี่ยรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ข้อที่สอง พยายามศึกษาประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พยายามรู้ให้มากว่าท่านนบีเนี่ยเกิด ในตระกูลไหน แล้วก็เติบโตขึ้นมาเนี่ยท่านนบีถูกเลี้ยงโดยน้ำมือของใครใครเป็นแม่นม และแม่นมนะครับที่ชื่อว่าฮาลิมาอัสซะดียะห์เนี่ยนะครับรับท่านนบีไปเลี้ยงแล้วเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นให้เราพยายามอยากจะเรียนรู้ใฝ่รู้ในชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรารู้เรื่องราวต่างๆเยอะแยะนะอัลลอฮ์ประวัติอะไรต่างๆบางคนนี่นะ ประวัติศาสตร์อิสลามนี่ยังไม่เคยรู้เท่าไหร่แต่รู้หมดแล้วสามก๊กนะอ่านมาแล้ว10 ทอด10 รอบ เห็นก็บอกอ่านสามก๊กเข้าใจเรื่องสามก๊กเนี่ยมันจะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดอะไรต่างๆเป็นเรื่องที่ไร้สาระพี่น้อง เอาภวังค์ของเราเอาการเรียนรู้ของเราเนี่ยเอาความสามารถความฉลาดหลักแหลมของเราเนี่ย เอามาสู่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านนบีบ้าง บรรดาอุลามะบอกว่าเป็นหนทางที่เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านนบีขั้นตอนต่างๆท่านนบีถูกทำร้ายอย่างไรบางคนเนี่ยเรียนถึงจุดนั้นแล้วนะน้ำตาร่วง ก่อนจะเรียนเนี่ยยาอัลลอฮ์ได้โปรดให้หัวใจของฉันเนี่ยรักท่านนบีด้วยเถิดและเรียนพยายามเรียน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  เรียนจนกระทั่งถึงวันที่ท่านนบีเสียชีวิต บางคนเนี่ย ถึงจุดนี้แล้วนะท่านนบีนำเอาความดีต่างๆมาบอกกับเราอย่างมากมาย จนกระทั่งวันที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างอัลลอฮ์เรารู้สึกเสียใจ เราน้ำตาร่วงน้ำตาซึมนะพี่น้อง พอได้ศึกษาโดยละเอียดถึงประวัติศาสตร์ของท่านนบีแล้วเนี่ยอย่าศึกษาครั้งเดียวศึกษาต่ออีก2 ครั้ง3 ครั้ง10 ครั้ง ในระหว่างศึกษาตรงนั้นก็ขอต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ได้โปรดให้เราเนี่ยรักท่านนบีด้วยเถิด ได้โปรดให้เราเนี่ยปฏิบัติตามท่านนบีให้มากๆด้วยเถิด หนทางนี้จะนำเราไปสู่ความรักที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม้ว่าเราไม่ได้เห็นท่านไม่ได้ยินเสียงของท่านไม่ได้ร่วมละหมาดกับท่านไม่ได้อยู่ในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่เราสามารถที่จะรักท่านนบีได้ ข้อที่3ศึกษาหะดีษของท่านนบี หะดีษแปลว่าคำพูดของท่านนบี การกระทำของท่านนบี และก็การยอมรับของท่านนบี ศึกษาเรื่องนี้นบีพูดอะไร ศึกษาดูซิในบุคอรีเป็นยังไง วันละหะดีษวันละสองหะดีษ เหมือนดังรายการของ นักวิชาการนะครับบางท่านของ White Channel เนี่ย พูดเรื่องวันละหะดีษวันละอายะห์ วันละสองหะดีษอะไรต่างๆนะหะดีษท่านนบีนะพยายามไปหาหนังสือ มาศึกษาโดยเฉพาะซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมที่เขามีแปลแล้วนะมานั่งอ่านสัก วันละหนึ่งหะดีษศึกษาดูอัลลอฮ์ดูดิท่านนบีสอนเราอย่างนี้ เราปฏิบัติแบบไหน อัลลอฮ์ท่านนบีสอนเราอย่างนี้ให้จัดการกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นในตัวของเรานะให้ถอนขนรักแร้โกนขนลับให้คลิปหนวด ให้ตัดเล็บอัลลอฮ์ท่านนบีสอนดีจริงๆนบีสอนก็ต้องแปรงฟันนบีสอนจนกระทั่งก่อนเข้านอนเนี่ยทำยังไงตื่นนอนขึ้นมาแล้วทำยังไง ร่วมประเวณีเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงนบีสอนหมดเลยอัลลอฮ์ ศึกษาแล้วก็นึกถึงบุญคุณของท่านนบี พยายามทำตามท่านนบีให้มากๆหลังจากศึกษาหะดีษแล้วเนี่ยข้อที่4พยายามที่จะทำตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ข้อที่5เขาบอกว่าให้พยายามนึกถึงคุณงามความดีที่ท่านนบีมีต่อประชาชาติอิสลาม นึกถึงอัลลอฮ์ท่านนบี นำมาเอากุรอานมาบอกกับเรานี่ถ้าเราชีวิตของเราไม่มีกุรอานป่านนี้พวกเราจะเป็นยังไง นี่ถ้าชีวิตของพวกเราเนี่ยไม่มีซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยป่านนี้จะหลงกันขนาดไหน จะเฉยฉายกันขนาดไหนจะมัวเมาอยู่กับโลกดุนยาขนาดไหน นึกถึงทีละขั้นตอนในความดีที่ท่านนบีนำมาบอกแก่ประชาชาติของท่าน ผนวกกับการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เนี่ยทำให้ใจของเราเนี่ยมีความรักต่อท่านนบีอินชาอัลลอฮ์ หนทางทั้ง 4-5 ประการตรงนี้จะนำชีวิตจิตใจของเราเนี่ยไปสู่ความรักที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วมันก็จะทำให้อีหม่านของเราเนี่ยมั่นคงทำให้ศรัทธาของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์สมดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ นะครับว่าคนคนหนึ่งจะยังไม่มีอีหม่านที่สมบูรณ์ไม่มีอีหม่านที่แท้จริงจนกว่านบีนั้นจะเป็นที่รักของเขามากยิ่งกว่าลูกมากยิ่งกว่าครอบครัวมากยิ่งกว่าทรัพย์สินมากยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งโลก เราไปสู่จุดนั้นให้ได้นะพี่น้องครับด้วยหนทางต่างๆเหล่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.